พอมันมาถึงจุดหนึ่งแล้วอะมุมมองความรักมันก็เปลี่ยนไป มันไม่ได้อยากจะมีความรักที่หอมหวานขนาดนั้น บางทีก็แค่อยากจะอยู่กับคนที่เราสามารถปล่อยวางได้ทุกอย่าง สามารถไว้วางใจได้ เรื่องหึงหวงนี่ไม่ต้องพูดเลย คือไม่มีเลย
เน็ตเดี๋ยวเราไปข้างนอกก่อนนะ
ไปไหน
เราขับรถไปซื้อของข้างนอก
ไป ด้วย
โอเคโอเคไปละ
ขับรถดีๆจ้า
โอเคไปละแล้วเจอกัน
เดี๋ยว ก็คือจะไม่กลับมาหากันแล้วชะ มันทมโทษก็คือจะไม่กลับมาหาแล้ว จะไปแล้วไปเลย แล้วไป นะ
ก็บอกไงเดี๋ยวก็กลับมาไงหึ
ก็คือไม่คิดจะกลับมาแล้ว
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไม่อยากคุยแล้วโอ้โห
แล้วไปแล้วไป โอเคเดี๋ยวเจอกัน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ก็ใช่ไง ใช่
โอเค
ก็แค่นี้แหละ เออ แล้วก็กลับมากินคุ้งกินข้าวกัน โอเค
บายเจอกัน
ขับมอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง เพื่อตัวคุณและคนที่คุณรัก